ประเทศไทย ดินแดนที่ครั้งหนึ่งเคยถูกมองว่าเป็นเพียงประเทศเล็กๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แต่ในวันนี้โลกเริ่มหันกลับมามองใหม่เพราะสิ่งที่ประเทศไทยกำลังทำอยู่ในตอนนี้ มันไม่ใช่แค่การพัฒนาเศรษฐกิจหรือการท่องเที่ยว แต่เป็นการสร้างเทคโนโลยีสงครามล้ำโลก ด้วยฝีมือของคนไทยเองโดยไม่ง้อใครไม่พึ่งพามหาอำนาจใดๆอีกต่อไป ย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อนการพัฒนาเทคโนโลยีด้านกลาโหมของไทยยังถือว่าอยู่ในระดับเริ่มต้น เครื่องมือและอาวุธส่วนใหญ่ต้องนำเข้าจากต่างประเทศ ตั้งแต่ปืนเล็กยันเครื่องบินรบ แต่ในยุคที่ความมั่นคงกลายเป็นสิ่งสำคัญที่สุด และโลกเต็มไปด้วยการแข่งขันระหว่างประเทศ มันทำให้ไทยต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงด้วยตัวเอง และนี่คือจุดเริ่มต้นของยุคใหม่แห่งเทคโนโลยีสงครามไทย ในรั้วกองทัพไทยมีการพัฒนาเทคโนโลยีลับที่น้อยคนจะรู้ ตั้งแต่ระบบอาวุธอัจฉริยะไปจนถึงยานรบไร้คนขับทั้งหมดนี้ไม่ได้มาจากต่างชาติ แต่มาจากความรู้ความสามารถและความพยายามของนักวิทยาศาสตร์ วิศวกรและทหารไทยที่ต้องการพิสูจน์ให้โลกเห็นว่า คนไทยทำได้ และสามารถยืนอยู่ในระดับเดียวกับประเทศมหาอำนาจทางทหารได้ หนึ่งในสิ่งที่ถูกพูดถึงมากที่สุด คือโครงการพัฒนา โดรนจู่โจมยุทธศาสตร์ ที่ไทยออกแบบและสร้างขึ้นเองเกือบทั้งหมด โดรนเหล่านี้มีความสามารถในการบินไกลถึงหลายร้อยกิโลเมตร สามารถติดตั้งอาวุธนำวิถีและควบคุมด้วยระบบปัญญาประดิษฐ์ที่พัฒนาโดยนักวิจัยไทย จุดเด่นของเทคโนโลยีนี้คือความยืดหยุ่น สามารถใช้ได้ทั้งภารกิจลาดตระเวนและการโจมตีเป้าหมายสำคัญ ซึ่งถือเป็นก้าวกระโดดของวงการทหารไทยอย่างแท้จริง นอกจากนี้ไทยยังพัฒนา ระบบป้องกันภัยทางอากาศอัตโนมัติ ที่ใช้เซ็นเซอร์ตรวจจับภัยคุกคามจากระยะไกล และตอบสนองด้วยความเร็วระดับเสี้ยววินาที เทคโนโลยีนี้ไม่เพียงแค่ใช้ในกองทัพ แต่ยังสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการป้องกันประเทศแบบบูรณาการ เพื่อปกป้องพื้นที่สำคัญของชาติ เช่นสนามบินโรงไฟฟ้าและศูนย์บัญชาการหลัก สิ่งที่น่าทึ่งคือไทยไม่ได้เพียงลอกเลียนแบบเทคโนโลยีจากต่างประเทศ แต่ได้สร้างนวัตกรรมใหม่ที่เหมาะสมกับภูมิประเทศและยุทธศาสตร์ของชาติ เช่นรถรบสะเทินน้ำสะเทินบกที่สามารถทำงานได้ทั้งบนบกและในแม่น้ำ รวมถึงเรือรบขนาดเล็กติดระบบเรดาร์สมัยใหม่ ที่ออกแบบโดยวิศวกรไทยเพื่อใช้ในภารกิจคุ้มครองน่านน้ำและชายแดน เบื้องหลังของความสำเร็จเหล่านี้ คือการร่วมมือระหว่างกองทัพไทย มหาวิทยาลัยและภาคเอกชนพวกเขาไม่ได้เพียงสร้างเครื่องจักรสงคราม แต่สร้างองค์ความรู้ทางเทคโนโลยี ที่จะต่อยอดไปยังอุตสาหกรรมอื่นๆ เช่นการบินและอวกาศหุ่นยนต์อัตโนมัติและระบบควบคุมพลังงานอัจฉริยะ ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นกุญแจสำคัญในการพาประเทศไทยก้าวเข้าสู่ยุคใหม่แห่งความมั่นคงและอธิปไตยทางเทคโนโลยี ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือแนวคิดที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง ไทยไม่ต้องการเป็นประเทศที่ต้องคอย ซื้อ เทคโนโลยีจากต่างชาติอีกต่อไปแต่ต้องการเป็นประเทศที่สร้าง เทคโนโลยีขึ้นด้วยตนเองเพื่อความมั่นคงในระยะยาวเพราะเมื่อเราสร้างได้เราก็ไม่ต้องกลัวถูกควบคุมหรือถูกปิดกั้นจากใคร ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมามีรายงานว่ากองทัพไทยเริ่มทดลอง ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถรบในโลกไซเบอร์ได้โดยสามารถป้องกันและโจมตีเครือข่ายศัตรูในเวลาเดียวกัน นี่คือสิ่งที่หลายประเทศในโลกกำลังแข่งขันกันพัฒนา และไทยเองก็ไม่ยอมน้อยหน้าเพราะรู้ดีว่า สงครามในอนาคตจะไม่ใช่แค่เรื่องของอาวุธหรือกำลังพล แต่คือข้อมูล และเทคโนโลยีที่เป็นหัวใจหลักของชัยชนะ และทั้งหมดนี้คือภาพสะท้อนของแนวคิดใหม่ในยุทธศาสตร์ความมั่นคงของไทย ที่ต้องการสร้างกองทัพที่ อิสระ อัจฉริยะ และเข้มแข็ง ด้วยพลังของคนไทยเองเพราะในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน ประเทศใดที่พึ่งพาผู้อื่นมากเกินไป ย่อมไม่มีวันเป็นอิสระอย่างแท้จริง นี่คือเหตุผลที่ทำให้วันนี้ประเทศไทยกำลังกลายเป็นจุดสนใจของวงการความมั่นคงระดับโลก หลายประเทศเริ่มจับตามองว่าไทยจะพัฒนาไปถึงระดับไหน เพราะสิ่งที่เห็นตอนนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้น ยังมีอีกหลายโครงการที่ยังไม่ถูกเปิดเผยต่อสาธารณะ ซึ่งอาจเปลี่ยนภาพของประเทศไทยไปตลอดกาล จากประเทศที่เคยต้องซื้ออาวุธจากต่างประเทศ วันนี้ไทยกำลังกลายเป็นผู้สร้างอาวุธของตัวเอง และในวันข้างหน้าอาจถึงขั้นเป็นผู้ส่งออกเทคโนโลยีทางทหาร สู่ประเทศอื่น ๆ ในภูมิภาคอาเซียน นี่คือ พลังแห่งคนไทยที่ไม่ยอมแพ้ไม่ยอมให้ใครมากำหนดอนาคตของประเทศ และกำลังพิสูจน์ให้ทั้งโลกเห็นว่า เราไม่จำเป็นต้องง้อใครเพื่อจะยืนหยัดอย่างภาคภูมิในเวทีโลกอีกต่อไป เพราะนี่คือยุคใหม่ของประเทศไทย ยุคที่คนไทยกำลังเขียนประวัติศาสตร์ด้วยเทคโนโลยีสงครามที่ล้ำหน้า และด้วยฝีมือของคนไทยเองทั้งหมด